อยู่ที่ตัวฉันแค่นั้นไม่ได้ฝันไกล อยู่ที่ใจฉันมันคงแค่ไหนใจก็รู้ แต่ยังคงต้องมีเธอและเธอที่ยังคงต้องอยู่อยากให้รู้เธอยังอยู่ในใจ ก็คนเราสุขและทุกข์ทนดิ้นรนผ่านและพ้นไปต้องทนเจ็บและช้ำใจแค่ไหนก็คงต้องทน แค่เพียงยืนหยัดและก้าวเดินเผชิญเรื่องที่ต้องทุกข์ทนนั่นคือเรื่องราวของทุกคนผจญจนกว่าจะข้ามไปอยากแค่ไหนก็ขอเธออย่าเหนื่อยล้า ด้วยศรัทธาด้วยรักที่มันยังมีหวัง หนักเพียงไหนก็ขอให้เธออย่าหยุดยั้ง ให้เธอมั่นใจทุกสิ่ง และยังมั่นคงทุกอย่างด้วยรับฟังพลังจะมีให้ก้าวเดินอยู่ที่ตัวฉันแค่นั้นฉันไม่ได้ฝันไกล อยู่ที่ใจฉันมันคงแค่ไหนใจก็รู้ ก็ยังคงแค่มีเธอและเธอเองยังต้องอยู่อยากให้รู้เธอยังอยู่ในใจ แค่อยากให้รู้ว่าเธอยังมีฉัน อยากให้รู้เธอยังอยู่ในใจฉัน